สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงจากยักษ์ในใจ ในช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ช่วงเวลาที่จะมีแค่คุณกับเสียงของผม และหัวใจของคุณเอง วันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เหนื่อยไหม ผมรู้ว่าคุณผ่านอะไรมามากมายเหลือเกินในวันนี้ โลกข้างนอกนั้นมันหมุนเร็วและเสียงดังจนบางที เราก็เผลอลืมฟังเสียงหัวใจตัวเองไปเลยใช่ไหมครับ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆนะครับ ช้าๆ ลึกๆ ให้ลมหายใจนำพาความสงบเข้ามา และค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ปล่อยความหนักอึ้งบนบ่าของคุณออกไปให้หมด ดีมากครับ ตรงนี้ไม่มีใครคาดหวังอะไรจากคุณทั้งนั้น ไม่มีงานที่ต้องรีบส่ง ไม่มีคนที่ต้องเอาใจ มีแค่พื้นที่ปลอดภัยให้คุณได้วางสัมภาระที่แบกไว้ชั่วคราว คุณรู้ไหมครับ บ่อยครั้งที่ผมสังเกตเห็นเรื่องน่าเศร้าเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เราทุกคนมักจะทำเหมือนๆกันโดยไม่รู้ตัว นั่นคือการที่เราพยายามทำดีกับคนทั้งโลก เรายิ้มให้เพื่อนร่วมงานทั้งที่ในใจเราเครียด เราพูดปลอบใจเพื่อนสนิทในวันที่เขาทำพลาด เราพยายามเป็นคนรักที่ดี เป็นลูกที่ดี เป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ เราทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อให้คนรอบข้างมีความสุข เพื่อให้เขารู้สึกดี แต่พอเป็นเรื่องของตัวเอง พอเราหันกลับมามองเงาสะท้อนในกระจก ทำไมแววตาที่เรามองตัวเอง ถึงเต็มไปด้วยความคาดหวังที่กดดันขนาดนั้นล่ะครับ ทำไมเราถึงกลายเป็นเจ้านายที่ใจร้ายที่สุดสำหรับตัวเอง เราเคี่ยวเข็ญให้ตัวเองต้องเก่ง ต้องไม่พลาด ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา พอทำไม่ได้อย่างที่หวัง คำพูดแรกที่เราบอกกับตัวเองมักจะไม่ใช่คำปลอบโยน แต่กลับเป็นคำตำหนิว่าทำไมถึงไม่ได้เรื่อง ทำไมถึงทำพลาดอีกแล้ว ลองนึกดูนะครับ ถ้าเพื่อนรักของคุณเดินร้องไห้มาหา บอกว่าเขาทำงานพลาด คุณจะชี้หน้าด่าเขาซ้ำไหมครับ คุณจะบอกเขาไหมว่าเขาเป็นคนล้มเหลว ผมเชื่อว่าคุณไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ คุณจะกอดเขา จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะ แกทำดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมอะครับ ทำไมพอเป็นตัวเราเอง เราถึงไม่ได้รับสิทธินั้น สิทธิที่จะได้รับการให้อภัย สิทธิที่จะได้รับความอ่อนโยน คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนคุณคุยในวันนี้ ไม่ใช่คำถามที่ซับซ้อนเลยครับ แต่มันอาจจะเป็นคำถามที่คุณหลงลืมไปนานแสนนาน วันนี้คุณใจดีกับตัวเองหรือยัง หรือคุณกำลังลงโทษตัวเองด้วยความคาดหวังที่ไม่มีวันสิ้นสุดอยู่หรือเปล่า ลองใช้เวลาตรงนี้ ค่อยๆสำรวจความรู้สึกข้างในดูนะครับ ไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่รับรู้ความรู้สึกนั้น แล้วเราจะค่อยๆเดินไปหาคำตอบด้วยกัน การที่เราเผลอใจร้ายกับตัวเอง มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราเป็นคนไม่ดีนะครับ แต่มันมักจะเกิดจากเสียงเล็กๆในหัวของเรา เสียงที่นักจิตวิทยาเขาเรียกกันว่า เสียงวิจารณ์ภายใน เจ้ายักษ์ตัวเล็กๆในหัว ที่คอยถือแส้และคอยกระซิบข้างหูเราตลอดเวลาว่า ยังดีไม่พอ ต้องพยายามมากกว่านี้สิ ดูคนอื่นสิ เขาไปถึงไหนกันแล้ว เรามักจะเข้าใจผิดครับ เราถูกสอนมาว่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จ เราต้องเข้มงวดกับตัวเอง ต้องกดดันตัวเองให้มากๆ เพราะเรากลัวว่าถ้าเราใจดีกับตัวเอง เราจะกลายเป็นคนขี้เกียจ กลายเป็นคนไม่พัฒนา เราเลยปล่อยให้เสียงวิจารณ์ในหัวนั้นดุด่าเราวันแล้ววันเล่า โดยหวังว่ามันจะผลักดันให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบได้ แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ งานวิจัยทางจิตวิทยามากมาย ยืนยันตรงกันครับว่า การดุด่าตัวเองไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นเลย แต่มันกลับทำให้สมองของเราเข้าสู่สภาวะตึงเครียด เหมือนกำลังโดนศัตรูโจมตีทำให้เรากลัวทำให้เราไม่กล้าลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะพลาดแล้วโดนตัวเองด่าซ้ำ สุดท้าย พลังชีวิตของเราก็จะค่อยๆมอดลง กลายเป็นความเหนื่อยล้าเรื้อรัง ที่นอนพักเท่าไหร่ก็ไม่หาย ศัตรูตัวร้ายที่สุดของเราไม่ใช่อุปสรรคภายนอกหรอกครับ แต่มันคือกับดักของคำว่าความสมบูรณ์แบบ เราลืมไปว่า ความเป็นมนุษย์ถูกสร้างมาพร้อมกับรอยตำหนิ ถูกสร้างมาพร้อมกับความไม่รู้และความผิดพลาด นั่นคือธรรมชาติของเราครับ การที่คุณทำแก้วแตก การที่คุณส่งงานผิด หรือการที่คุณพูดจาไม่ดีออกไปในวันที่อารมณ์เสีย สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานว่า คุณคือมนุษย์ ไม่ใช่หลักฐานว่าคุณเป็นคนล้มเหลว ลองเปลี่ยนมุมมองดูไหมครับ ลองมองความผิดพลาดให้เหมือนกับแผลถลอกของเด็กหัดเดิน เวลาเด็กเล็กๆล้ม เราไม่ได้มองว่าเขาใช้ไม่ได้ แต่เรารู้ว่านั่นคือกระบวนการของการเติบโต เขาล้มเพื่อที่จะเรียนรู้วิธีทรงตัว ตัวคุณในวันนี้ก็เหมือนกันครับ ทุกความผิดพลาดที่คุณกำลังโทษตัวเองอยู่เนี่ย มันคือบทเรียนที่จะทำให้คุณทรงตัวได้ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ เสียงวิจารณ์ในหัวนั้น เขาอาจจะแค่เป็นห่วงคุณในแบบที่ผิดวิธี เขาแค่อยากให้คุณปลอดภัย อยากให้คุณเป็นที่ยอมรับ แต่คุณมีอำนาจที่จะบอกกับเสียงนั้นได้ครับว่า ขอบคุณนะที่เป็นห่วง แต่ฉันโอเค ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดได้โดยไม่ต้องด่าตัวเอง ลองลดเสียงวิจารณ์นั้นให้เบาลง แล้วเพิ่มเสียงแห่งความเข้าใจให้ดังขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อให้ใครมารัก แม้แต่ตัวคุณเอง คุณก็สมควรได้รับความรักในแบบที่คุณเป็น แบบที่มีรอยตำหนิ แบบที่ยังไม่สมบูรณ์นี่แหละครับ งดงามที่สุดแล้ว พอพูดถึงการใจดีกับตัวเอง หลายคนอาจจะเริ่มลังเล และสงสัยว่า เอ๊ะ มันคือการตามใจตัวเองจนเสียคนหรือเปล่า มันคือการนอนเฉยๆไม่ทำอะไร กินของไม่มีประโยชน์ หรือช้อปปิ้งจนเงินหมดแล้วบอกว่านี่คือรางวัลชีวิตหรือเปล่า ผมอยากชวนคุณทำความเข้าใจใหม่ครับ ความใจดีกับตัวเอง หรือในทางจิตวิทยาเรียกว่าความกรุณาต่อตนเอง มันไม่ใช่การตามใจกิเลส และไม่ใช่การปล่อยปละละเลยหน้าที่ แต่มันคือทัศนคติ ทัศนคติแห่งความเป็นมิตรที่เรามอบให้กับตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เรากำลังลำบาก ลองจินตนาการถึงภาพนี้นะครับ พ่อแม่ที่รักลูกมากๆ เขาจะไม่ตามใจลูกให้กินขนมหวานแทนข้าวทุกมื้อใช่ไหมครับ เพราะเขารู้ว่านั่นจะทำให้ลูกป่วย แต่เขาจะดูแลให้ลูกกินอาหารที่ดี พักผ่อนให้พอ แล้วเมื่อลูกทำผิด เขาจะสอนด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง การใจดีกับตัวเองก็เช่นกันครับ คือการที่เราทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองที่แสนดีให้กับตัวเราเอง มันคือความรู้สึกอบอุ่น เหมือนกับเวลาที่คุณได้รับการโอบกอดจากเพื่อนสนิท เพื่อนที่รู้ไส้รู้พุงคุณทุกอย่าง เพื่อนที่เห็นคุณในสภาพที่แย่ที่สุด แต่ก็ยังเลือกที่จะนั่งลงข้างๆคุณ ไม่ลุกหนีไปไหน การใจดีกับตัวเองคือการฝึกที่จะเป็นเพื่อนคนนั้นให้กับตัวเองครับ สมมุติว่าคุณกำลังพยายามลดน้ำหนัก แล้ววันหนึ่งคุณเผลอกินเค้กเข้าไปชิ้นโต ถ้าคุณขาดความใจดี คุณจะด่าตัวเองว่า ไอ้อ้วน ไม่มีวินัย ชาตินี้คงไม่ผอม ผลคือคุณเครียด และอาจจะกินประชดชีวิตหนักกว่าเดิม แต่ถ้าคุณมีความกรุณาต่อตัวเอง คุณจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ วันนี้แค่อยากกินของอร่อย มื้อหน้าเราค่อยเริ่มกินผักกันใหม่ สุขภาพที่ดีต้องทำด้วยความสุข ไม่ใช่ความเกลียดชัง เห็นไหมครับ ปลายทางคือสุขภาพดีเหมือนกัน แต่วิธีการที่ปฏิบัติต่อใจนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว การใจดีกับตัวเองคือการยอมรับความจริงว่า ฉันเจ็บได้ ฉันร้องไห้เป็น และฉันต้องการการพักผ่อน มันไม่ใช่ความอ่อนแอครับ แต่มันคือความกล้าหาญ กล้าที่จะยอมรับความเปราะบางของตัวเอง เพื่อที่เราจะได้รับมือกับมันได้อย่างถูกต้อง เมื่อเราเลิกต่อสู้กับตัวเอง เลิกทำสงครามภายในใจ เราจะมีพลังเหลือเฟือเลยครับ ที่จะเอาไปใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ หรือเอาไปดูแลคนรอบข้าง ดังนั้น การใจดีกับตัวเองจึงไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างโลกที่น่าอยู่ เพราะคนที่มีความสุขจากข้างใน จะแผ่มวลความสุขนั้นออกมาโดยธรรมชาติ โดยที่เขาไม่ต้องพยายามเลยครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องราวในวันนี้กันแล้วนะครับ ผมหวังว่าเสียงของผมในวันนี้ จะช่วยจุดเทียนเล่มเล็กๆ ในใจของคุณ ให้ส่องสว่างขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดของการโทษตัวเอง คุณรู้ไหมครับ ของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณจะมอบให้ตัวเองได้ในชาตินี้ ไม่ใช่รถคันหรู ไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ แต่มันคือความเป็นเพื่อนที่คุณมีให้กับตัวเอง เพราะไม่ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เพื่อนรักจะทิ้งคุณไป หรือครอบครัวจะต้องจากลาตามกาลเวลา แต่คนคนเดียวที่จะอยู่กับคุณตั้งแต่ลมหายใจแรก จนถึงลมหายใจสุดท้าย ก็คือตัวคุณเอง ดังนั้น อย่ารอให้ถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จสูงสุดก่อน แล้วค่อยใจดีกับตัวเอง อย่ารอให้ผอมก่อน อย่ารอให้รวยก่อน อย่ารอให้ใครมารักก่อน ถึงจะเห็นค่าของตัวเอง แต่จงเริ่มใจดีกับตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้ ในแบบที่คุณเป็นอยู่ ในชุดนอนยับยับในวันที่หน้าตาอิดโรย ในวันที่เงินในกระเป๋าอาจจะไม่มาก รักตัวเองในเวอร์ชั่นนี้แหละครับ เพราะนี่คือเวอร์ชั่นที่เป็นความจริงที่สุด เมื่อคุณเติมเต็มความรักให้ตัวเองจนล้นปรี่ ความรักนั้นจะไหลรินไปสู่คนรอบข้างโดยอัตโนมัติ คุณจะเป็นพ่อแม่ที่ใจเย็นขึ้น เป็นคนรักที่เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เป็นเพื่อนร่วมงานที่น่ารักขึ้น เพราะคุณไม่ได้เรียกร้องความเติมเต็มจากใคร แต่คุณสมบูรณ์ได้ด้วยตัวคุณเอง คืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ผมขอให้คุณวางภาระทุกอย่างลงที่ข้างเตียง ทิ้งความผิดพลาดของวันนี้ไว้กับอดีต พรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์จะขึ้นใหม่ มอบโอกาสใหม่ให้เราเสมอ ขอให้คุณโอบกอดตัวเอง ห่มผ้าให้ตัวเองด้วยความรัก และหลับฝันดีในอ้อมกอดของความเมตตาที่คุณสร้างขึ้นเองนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน EP นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ